รายการหนึ่งถ้วยกาแฟ
วันนี้ มูลนิธิอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติอันดามันครับได้มาทำกิจกรรมนะครับใน วันประสูติ ของสมเด็จ กรมยำรงนุภาพนะครับ ซึ่งทาง พลโทปิยวัฒน์นาควานิชนะครับตอนสมัยนั้นก็เป็นแม่ทัพภาคที่4ครับแล้วส่วนตัวผมเองก็เป็น ที่ปรึกษาแม่ทัพนะครับวันนี้ได้รับมอบหมายนะครับให้ประสานกับ ส่วนราชการครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางจังหวัดภูเก็ตครับแล้วก็ส่วนทางทรัพยากร ทางทะเลนะครับก็ได้นำต้นไม้นะครับมาปลูกที่ ปริมณฑลนะครับซึ่งต้นไม้ก็หลายพันชนิดนะครับได้รับ การสนับสนุนจาก ทางป่าไม้นะครับให้ซึ่งสนับสนุนต้นไม้ทางมูลนิธิเองก็นำต้นไม้มาปลูกในวันสำคัญนี้นะครับ ซึ่งอยากให้พี่น้องประชาชนในจังหวัดภูเก็ตนะครับ เข้ามาสักการะบูชานะครับเนื่องจากว่า สถานที่แห่งนี้นะครับถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับที่พี่น้อง ชาวภูเก็ตรู้จักเป็นที่เป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับครับผมขอบคุณมากครับ
รายการหนึ่งถ้วยกาแฟ คุยกับณรงค์ ชื่นนิรันดร์ กับรายการหนึ่งถ้วยกาแฟ